สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง จากความเดิมในตอนที่แล้ว นางเอกได้รับคำสั่งเสียจากแม่บุญธรรม ให้มาปกป้องคุ้มครองดูแลอิ่งหลัว หญิงสาวผู้อ่อนแอและก็ขี้กลัว ให้นางออกเรือนและแต่งงานไปอย่างราบรื่น แต่แล้วนางเอกกลับมาพบว่าคู่หมั้นของนางก็คือคุณชายเจ้าเล่ห์ที่คอยหาเรื่องเธอมาตลอดทุกวัน อีกอย่างเขาเองก็ไม่ได้สนใจอิ่งหลัวเลย นางเอกจึงทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เขายกเลิกงานแต่ง และก็จับคู่ให้กับคุณชายใหญ่แทน แล้วเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อ เรามารับฟังสปอยกันต่อได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ นางเอกกับพระเอกก็ได้มาเดินเล่นด้วยกัน และเธอก็ได้สนใจปิ่นปักผม แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ซื้อ พระเอกก็เลยเหมาซื้อให้เธอทั้งหมด เธอก็ถามว่าเจ้ามีจุดประสงค์อะไร ถึงใจดีซื้อของให้ข้าเยอะสักขนาดนี้ เขาก็พูดสวนว่าวันนี้ข้าอารมณ์ดีก็เลยซื้อให้เจ้า เธอจึงอยากตอบแทนด้วยการเลี้ยงเหล้าให้กับเขา แล้วทั้งสองคนก็มานั่งดื่มด้วยกัน เธอก็บอกว่าข้ารอให้พวกท่านได้แต่งงานกัน ข้าก็จะสามารถกลับไปเปิดสำนักคุ้มภัยของข้าเองได้แล้ว เขาก็บอกว่าข้าไม่ชอบอิ่งหลัว แต่ว่าข้าชอบเจ้า และเขาก็เข้าไปจูบเธอ แล้วเขาก็พูดว่าเจ้าฟังข้าให้ดีนะ คนที่ข้าชอบก็คือเจ้า และข้าก็อยากแต่งงานกับเจ้า เขาก็ได้เข้าไปกอดเธอ ตอนนั้นอิ่งหลัวก็ได้มาเห็นทั้งหมด นางเอกก็บอกให้เจ้าอยู่ห่างๆข้า ถ้าหากเจ้าเข้ามาใกล้ข้าอีก ข้าจะไม่เกรงใจแล้วนะ เจ้าจะชอบข้าไม่ได้ เช่นนั้นอิ่งหลัวจะทำยังไง ข้ากับท่านเป็นไปไม่ได้หรอก ตอนนี้อิ่งหลัวอยากรักกับท่านแล้ว เขาก็พูดสวนว่านางจะชอบข้าก็เรื่องของนาง แต่ว่าข้าชอบเจ้า เจ้าลองถามใจตัวเองดูสิว่าเจ้าชอบข้าหรือไม่ นางเอกก็รีบวิ่งออกมา และเธอก็มานั่งคิดและถามใจตัวเอง ไหนจะเรื่องที่เธอสัญญากับแม่บุญธรรมว่าจะให้เขาแต่งงานกับอิ่งหลัว เธอก็เครียดเพราะไม่รู้ว่าเธอควรจะทำยังไง อิ่งหลัวก็ได้ถามเธอว่าเจ้าไปทำอะไรมา ทำไมเจ้าถึงกลับมาดึก เจ้าไปหาคุณชายรองมาสินะ เธอก็บอกว่าข้ากลัวเจ้าจะสะเทือนใจ ข้าจึงได้ปิดบังเจ้า ข้าไปเจอเขาเพื่อจะปรึกษาเรื่องแต่งงานของเจ้าเท่านั้น อิ่งหลัวก็ถามว่าปรึกษาเรื่องของข้าหรือปรึกษาเรื่องแต่งงานของเจ้ากับคุณชายรองกันแน่ เจ้าก็รู้ว่าเขาเป็นคู่หมั้นของข้า เจ้าก็ยังไปพัวพันกับเขาอีก ตกลงเจ้าจะช่วยข้าหรือเจ้าจะช่วยตัวเองกันแน่ ตอนนั้นแม่ของข้าคงมองเจ้าผิดไป เจ้าเอาโฉนดที่ดินของเจ้าไปซะ แล้วก็รีบออกไป อย่าได้โผล่หน้ามาให้ข้าเห็น และอย่าให้ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังยั่วยวนคู่หมั้นของข้า นางเอกก็เสียใจอย่างหนัก เธอก็ได้มาดื่มจนเมา และเธอก็มานั่งบ่นอยู่ที่หน้าสำนักคุ้มภัย ตอนนั้นพระเอกก็ได้มาหาเธอ เธอก็บอกว่าเป็นความผิดของเจ้า มันไม่ใช่ความผิดของข้าซะหน่อย ทำไมเจ้าถึงทำกับข้าเช่นนี้ เขาก็ได้อุ้มเธอไปนอนข้างใน และก็เอาแต่มองหน้าเธอ วันต่อมาพระเอกก็ได้มาสอบถามคดี ถนนการค้าใหม่เมื่อสามปีก่อน ในตอนนั้นพ่อแม่ของคุณชายรอง เป็นฝ่ายนำที่บุกเบิกถนนการค้าใหม่ ตอนนั้นมีผู้เข้าร่วมด้วยเยอะมาก แต่เรื่องนี้ดันไปขัดผลประโยชน์กับบางกลุ่มเข้า นั่นเป็นเหตุให้ทั้งขบวน จัดตั้งการค้าโดนฆ่าตายกันทั้งหมด มีคนเคยตรวจสอบและพบว่าที่เมืองหลวงมีหัวหน้าคุ้มกันภัย ของสำนักคุ้มภัยนั่นก็คือพ่อของนางเอกนะคะ ถูกสังหารเพราะเรื่องถนนการค้าใหม่ และสาเหตุที่สำนักคุ้มภัยของนางเอกตกต่ำทุกวัน ก็เพราะมีอิทธิพลมืดเบื้องหลัง ควบคุมอยู่นั่นเอง บางทีควรจะไปที่นั่น เจ้าอาจจะเจอเบาะแสอะไรก็ได้ ที่เกี่ยวกับพ่อแม่ของคุณชายรอง พระเอกก็ได้ริเริ่มเส้นทางการค้าใหม่อีกครั้ง โดยให้แพร่ข่าวลือให้ดังไปทั่วเมือง โดยได้ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ ให้คนร้ายในอดีตออกมา ถ้าเราทำสำเร็จก็จะนำพาสำนักคุ้มภัยเจริญก้าวหน้าไปด้วย ในส่วนของนางเอกก็ได้มาติดป้ายเพื่อเปิดสำนัก ตอนนั้นเธอก็ได้พลาดตกลงมา พระเอกเห็นเข้าก็รีบเข้าไปรับเธอไว้ได้ทัน เขาก็ได้ชวนเธอมาสร้างเส้นทางการค้าใหม่ด้วยกัน และเขาก็ได้เอาของขวัญมาให้กับเธอ ตอนนั้นคนรับใช้ของทั้งสองคน ได้บอกว่าได้วิ่งตามคนส่งจดหมายไปแล้ว แต่ก็ตามไม่ทัน จดหมายได้เขียนไว้ว่า ถ้าใครสร้างเส้นทางการค้าใหม่ ผู้นั้นจะต้องตาย นางเอกก็เลยบอกพระเอกว่า เจ้าไม่ต้องเปิดเส้นทางการค้าใหม่ก็ได้ เจ้าจะได้ไม่เป็นอันตราย แต่เขาก็บอกว่าพ่อแม่ของข้าได้เสียเพราะเรื่องนี้ ข้าต้องสืบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดังนั้นข้าต้องหาฆาตกรให้เจอ อิ่งหลัวก็ได้มาหานางเอกที่สำนัก เธอก็ได้มาบอกว่าช่วงนี้ข้าได้ยินว่านักเล่าชอบเล่าเรื่องราวของเจ้ากับคุณชายรอง ข้าอยากจะรู้เรื่องให้มากขึ้นหน่อย ข้าได้ยินว่าเจ้ากับคุณชายรองมีข้อตกลงกัน คือให้เขาทำตามข้อตกลง และให้แต่งงานกับข้า หรือไม่ก็ให้คุ้มกันภัย ระหว่างเดินทาง เพื่อที่จะไปเปิดถนนการค้าใหม่ นางเอกก็ถามว่านั่นเป็นเรื่องที่นักเล่าพูดหรอ อิ่งหลัวก็บอกว่าข้าชอบคุณชายรองมากๆ นางเอกก็บอกว่าเจ้าวางใจได้เลย ข้าจะทำให้เจ้าได้สมหวัง ข้าจะหาชายหนุ่มที่เหมาะกับเจ้ามากกว่าคุณชายรอง แต่ว่านางก็ยังอยากได้คุณชายรองมาแต่งงาน นางเอกก็เลยใจอ่อนแล้วก็บอกว่าก็ได้ งั้นข้าจะคุ้มกันการส่งสินค้าให้กับเขา ข้าต้องทำให้เขาแต่งงานกับเจ้าให้ได้ ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจในภายหลังที่เจ้าได้แต่งงานกับเขานะ พอตอนเย็นเธอก็รีบมาหาเขา เธอก็บอกว่าข้าหวังว่าท่านจะคิดใหม่อีกรอบ เรื่องแต่งงานกับอิ่งหลัว และข้าก็รับปากที่จะคุ้มกันให้กับเจ้า เมื่อเสร็จสิ้นการคุ้มกันแล้ว เจ้าจะต้องแต่งงานกับอิ่งหลัว ภาพก็ตัดมาอีกวัน นางเอกก็ได้มาคุ้มกันให้กับเขา โดยทั้งสองคนก็นั่งรถลากไปด้วยกัน เขาก็ได้นั่งข้างๆเธอ แล้วก็แอบเกาะแขนเกาะไหล่เธอ พระเอกนี่ก็ไม่ค่อยจะเนียนเลยนะ มีความแตะอ่างเธอตลอด ระหว่างที่ทุกคนพัก เธอก็ได้เปิดแผนที่ให้เขาดู เขาก็ถามว่าหมู่บ้านหยวนมีประวัติยังไง เธอก็บอกว่าหมู่บ้านนี้เป็นที่ขายเหล้าที่มากที่สุดในประเทศผู้เหยินหงเป็นน้องสาวแท้ๆของแม่บุญธรรมค่ะท่านได้ดูแลอยู่ที่หมู่บ้านตอนที่เราเดินผ่านสามารถไปขอค้างอาศัยได้เธอมีลูกชายคนเดียวชื่อย่วนจือเธอทั้งรักและตามใจเขามากๆตอนนั้นยั่วจือก็ได้โดนกับดักนางเอกได้ยินก็รีบวิ่งไปช่วยเธอก็ถามว่าทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่ล่ะเขาก็บอกว่าข้ามาล่าสัตว์แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่เธอก็บอกว่าข้ามาคุ้มกันให้กับคุณชายรองเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันว่าจะแวะไปที่บ้านของเจ้าและทุกคนก็ได้ไปที่หมู่บ้านหยวนทั้งสองคนก็ได้มาทักทายแม่ของเขาผู้เหยินหงก็ได้บอกว่าถ้าพวกเจ้ามีอะไรต้องการให้ช่วยก็มาหาข้าได้ทุกเมื่อและก็หันไปพูดทักทายกับคุณชายรองและก็บอกว่าตระกูลของข้าทำแค่การค้าเล็กๆน้อยๆเรื่องถนนการค้าใหม่ข้าไม่ค่อยรู้เรื่องเกรงว่าจะช่วยคุณชายรองไม่ได้ภาพก็ตัดมาที่อิงหลัวนางก็ได้เดินมาเรื่อยๆและก็ได้มาเจอกับพวกผู้ชายสามคนพวกนั้นก็ถามว่าแม่นางที่เดินมาคนเดียวจะไปไหนหรอให้พวกพี่ไปเป็นเพื่อนไหมตอนนั้นคุณชายใหญ่ก็ได้มาช่วยไว้ทันและก็ไล่พวกนั้นไปเขาก็ได้อาสาเดินไปส่งเธอเธอก็บอกว่าข้าออกมาหาแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือและข้าต้องตามหาคุณชายรองให้เจอเขาก็พูดสวนว่าป่านนี้คุณชายรองน่าจะถึงหมู่บ้านหยวนแล้วถ้างั้นให้ข้าพาเจ้าไปเถอะและทั้งสองคนก็เดินไปด้วยกันในส่วนของนางเอกก็ขอให้ย่วนจือช่วยพรุ่งนี้ข้าอยากให้เจ้าช่วยแสดงละครบอกว่าเจ้าจะแต่งงานกับข้าและก็ได้บอกแผนให้เขาฟังคนรับใช้ของคุณชายรองก็ได้ไปสืบข่าวมาว่าเพราะว่าโรคระบาดทำให้ร้านเหล้าของตระกูลหยวนได้รับผลกระทบในทุกด้านแถมตอนนั้นพระเอกก็ยังรู้ว่านางเอกมีแผนที่จะเล่นละครว่าทั้งสองคนแต่งงานกันเพื่อให้เขาจะได้เลิกชอบเธอและเลิกยุ่งกับเธอย่วนจือก็ได้มาคุยกับเขาและก็บอกว่าเวลาของข้ามีค่ามากข้าจะไม่อ้อมค้อมกับเจ้าแล้วความจริงแล้วนางเอกเป็นภรรยาของข้าได้ยินว่าเจ้าชอบนางต่อไปอาจจะต้องให้เจ้าอยู่ห่างๆนางซะหน่อยเขาก็พูดสวนว่าพวกเจ้าไปมั่นกันตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมข้าถึงไม่รู้เลยล่ะมีของมั่นหรืออะไรเป็นหลักฐานหรือไม่ใครสอนให้เจ้ามาหลอกข้าย่วนจือก็เผลอหลุดปากบอกว่านางเอกสอนเขาคุณชายก็เลยเล่นละครให้นางเอกหึงโดยการไปคุยกับแม่นางสาวสวยพอนางเอกรู้เข้าเธอก็หึงแล้วก็ดื่มจนเมาความจริงแล้วเธอก็ชอบพระเอกเหมือนกันนั่นแหละพอพระเอกรู้เข้าก็รีบมาดูเธอเธอก็พูดว่าข้าไม่สามารถทำผิดต่ออิ่งหลัวได้เขาก็พูดสวนว่าข้าจะชอบใครทำไมเจ้าต้องมาบังคับข้าเจ้าชอบข้าหรือไม่เธอก็บอกว่าชอบแล้วเธอก็หลับไปพอเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็เข้าไปจูบเธอเธอก็รู้สึกตัวแล้วก็ส่างเมาจากนั้นเธอก็รีบหนีเขาไปคู่นี้ทำไมมันน่ารักแบบนี้นะวันต่อมาคุณชายก็ได้มาคุยกับฮู่เหยินหงเขาก็ได้พูดว่าหลายปีการค้าของท่านแย่ลงทุกวันเส้นทางการค้าสำคัญของโรงงานเหล้าในตระกูลหยวนก็คือเมืองหลวงไม่เพียงมีการแข่งขันที่สูงเส้นทางการค้าที่ท่านใช้ ล้วนใช้เวลานานและค่าใช้จ่ายสูง ระหว่างนั้นยังมีความเสียหายมากมาย หากถนนการค้าใหม่ได้เปิดขึ้น ปัญหาทั้งหมดของท่านก็จะแก้ไขได้อย่างราบรื่น เธอก็พูดว่าหากท่านพูดโน้มน้าวให้ลูกชายข้าสนับสนุนท่านได้ พวกเราก็จะยอมร่วมมือกับท่าน เขาก็ได้มาพูดกับย่วนจือจนยอมตกลง โดยข้อต่อรองคือต้องยกนางเอกให้กับเขา นางเอกก็ถามคุณชายรองว่ายกข้าให้เขาหรอ พระเอกก็พูดสวนว่าข้าก็แค่โกหกเท่านั้น เจ้าไม่ใช่สินค้าข้าจะยกให้คนอื่นได้ยังไง และเขากับฮู้เหยินหงก็ได้ทำสัญญากัน เธอก็ได้ให้ป้ายตระกูลกับเขาไป หากผ่านร้านค้าหรือสายของตระกูลหยวน จะต้องมีคนมาช่วยเหลือพวกท่านแน่นอน นางเอกก็ถามเขาว่าเจ้าไม่กลัวว่าทำเช่นนี้ จะผิดใจกับตระกูลหยวนหรอ เขาให้ทั้งรถมาและข้าวของมากมาย แต่เจ้าโกหกย่วนจือ คนเห็นแก่ตัวเช่นเจ้า คิดถึงแต่ตัวเองและไม่สนความรู้สึกคนอื่น ไหนจะเรื่องที่เจ้าทำกับอิ่งหลัว และก็ทำกับข้าแบบเดียวกัน ข้ายอมเป็นผู้คุ้มกันให้เจ้า เจ้าก็จะต้องแต่งงานกับอิ่งหลัว คนรับใช้คุณชายรองก็ถามเขาว่าทำไมท่านไม่อธิบายซะหน่อย นางจะได้ไม่ต้องเข้าใจท่านผิด ท่านรับปากเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรมของฮู้เหยินหงแล้วแท้ๆ เสี่ยงอันตรายใหญ่หลวง ถึงจะได้รับการสนับสนุนจากตระกูลหยวนมา เขาก็บอกว่าเรื่องนี้คนรู้น้อยก็ยิ่งเสี่ยงน้อย เจ้าห้ามปากโป้งเด็ดขาด ตอนนั้นนางเอกก็ได้ยินเรื่องทั้งหมด และเธอก็รู้สึกผิดที่เข้าใจเขาผิด ในส่วนของคุณชายใหญ่ก็ได้มาถึงหมู่บ้านหยวน พวกพระเอกก็ได้ทิ้งจดหมายไว้ให้เขา พระเอกได้เขียนว่าจะไปที่เรือนตระกูลเซียน ย่วนจือก็ขอทั้งสองคนตามไปด้วย ภาพก็ตัดมาที่พระเอกนางเอกได้มาที่เรือนตระกูลเซียน เขาก็เล่าว่าเจ้าของเรือน นางมีชื่อว่าหลินเอ๋อนางรักพี่ใหญ่มาหลายปี ไม่ใช่เรื่องยากที่ข้าจะร่วมมือกับตระกูลเซียนทำสัญญาถนนการค้า เขาก็ได้เข้าไปทักทายนาง เธอก็พูดว่าคุณชายรองไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แล้วพี่ใหญ่ล่ะไม่มาหรอ ถ้าพี่ใหญ่ไม่มาก็กลับไปซะ เขาก็แกล้งเรียกนางว่าพี่สะใภ้อย่าไร้เยื่อใยอย่างนั้นสิ ที่ข้ามาวันนี้เพื่อมาเจรจากับท่าน ช่วยน้องคนนี้สักเรื่องเธอ เธอก็บอกว่าถ้าพูดถึงถนนการค้า ข้าจะคุยกับพี่ใหญ่เท่านั้น ใครมาก็เปล่าประโยชน์ และในที่สุดพวกคุณชายใหญ่ก็ได้มาถึง หลินเอ๋อก็รีบวิ่งมาหาเขา และก็ได้แนะนำตัวว่าเธอคือเจ้าของเรือน แถมยังบอกว่าเป็นคู่รักที่คบมาตั้งแต่เด็กของพี่ใหญ่ นางเอกก็ได้ดีใจที่เจออิ่งหลัว นางก็บอกว่าพักนี้นิยายที่ข้าเขียน ขายดีมากๆเลย เถ้าแก่ร้านหนังสือบอกว่าอยากให้ข้าออกใหม่สักสองสามเล่ม ข้าก็เลยออกมาตามหาแรงบันดาลใจ และเจ้ากับคุณชายรองล่ะ นางเอกก็บอกว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น ข้าจะรักษาระยะห่างกับเขาแน่นอน พระเอกก็ได้มาคุยกับอาหลง เพื่อจะเปิดเส้นทางการค้าใหม่ เขาก็บอกว่าหวังว่าท่านจะสนับสนุน อาหลงก็บอกว่าเกรงว่ามันจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ หลายปีที่ผ่านมา การค้าของเราร่วมมือเป็นทางการกับท่านผู้ว่าการหวังอีกอย่างพ่อแม่แท้ๆของท่านก็เสียชีวิตเพราะเรื่องนี้ข้าว่าเรื่องนี้ควรพักไว้ก่อนเถอะจากนั้นเขาก็ได้มารายงานหูเหมยเธอก็เลยบอกให้เขาไปจัดการพวกที่มาขัดเส้นทางการค้าของเราพวกนั้นก็ได้ส่งคนไปจัดการพระเอกพวกนั้นมีกันหลายคนก็ได้เข้ามาทำร้ายนางเอกและคุณชายรองทำให้เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขู่ว่าถ้ายังคิดเปิดเส้นทางการค้าใหม่ข้าจะเอาชีวิตพวกเจ้าจากนั้นนางเอกก็ได้มาทำแผลให้กับเขาเขาก็บอกว่าข้าเสียใจที่นำเจ้ามาพัวพันกับเรื่องนี้หากเจ้าได้รับบาดเจ็บข้าคงจะรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าตอนนี้โอ้ยพระเอกของเราคือแสนดีเหลือเกินแถมยังเดินหน้าตามจีบนางเอกเต็มที่แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อเรามารอรับชมใน อี พี ต่อไปกันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย